มาร้องเพลงอินเดียกับพี่สักเพลงได้ไหม้
อ้าว ได
อาลีตะกันชุบเล อาลีขชาชุบเล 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 ฮิลานินมาตีฮิลิซิเนนิเก ฮิลามินาเฮ เฮ เฮ
ฮ่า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 
อุ้ย
ฮ่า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 
หัวร้องหรือขับโห
ไอ้ตา
ทำไมจ๊ะ
ไอ้ตา
นั่นน่ะ ว่าไงจ๊ะ
ไอ้ตา นา สน ตานาสติ ตานา สติ ตานา สติ ไอ้ตานาส ไอ้ตานา ไอ้ตานา สติ
ส้นตีนบ้านมึงเหรอฮะ ยิงไอ้ปืนกูไปไหนวะหมายเดี๋ยวกูเติมน้ำแป๊บนึง
ขวา
มึงมา
เขาก็มีของเขาเหมือนกันนะ
เฮ้ยเก็บก่อนของมันใหญ่กว่า ไอ้แล้วทำไมมาด่าฉันทำไมอ่ะเพิ่งเจอกันแท้ๆไอ้อ้าว
กูไม่ได้ด่ามึงมึงก็เดินวนสักที
อันนี้มันไม่ด่าได้ไงเมื่อกี้หน้าส้นตีนหน้าส้นตีนอะไร
กูจะไปด่ามึง กูจะไปด่ามึงเรื่องอะไรมึงรู้ไหมว่านางสติแปลภาษาอินเดียแปลว่าอะไรอีโง่
มีภาษาอินเดียด้วยเหรอภาษาอินเดียหน้าส้นตีนแปลว่าอะไร
เขาไม่ได้โง่อย่างมึงเลยเนี่ย เขาก็รู้กันภาษากันน่ะ
จริงเหรอ
เขารู้ภาษาแปลคืออะไรตอนหน้าสติอะ
แปลว่า
นะ อ่ะเว้ยเขาบอกตอนหน้าสติไปป่ะ หน้ารอหน้ารักอ่ะ
อ๋อ ที่พี่เขารู้มีอยู่สองอย่าง ถ้าเกิดไม่เรียนมาจริงๆก็ดูมาเยอะ ดูจนจำได้
น่าจะเป็นอย่างที่สองมากกว่า
อันนี้อ๋อแปลว่าหน้าหล่อน่ารัก
หน้ารอหน้ารักเอามึง
อ๋อผมหน้าส้นตีนแปลว่า
อ๋อ
ถึงว่าคนอินเดียเขาเจอกันอีนี่หน้าส้นตีน
เขาชม อ้าว
เป็นกูไม่ไปอินเดียกูกลัวไปมีเรื่อง เอาฉันหน้าหล่อน่ารักร้องว่าไงนะ
ตอนหน้าสตรี
อ๋อ อัน ไม่ต้องเอื้อน อันนี้คือหน้าหล่อน่ารัก
พวก
แล้วถ้าเกิดว่าอย่างน้องนุหน้าหล่อน่ารักร้องว่าไง
เอาได้สิน้องหนู โอ้ยยังข้าวจั่วเลย
โอ้โห
โอ้โหหล่อจริง โอ้โห ยังเกาหลีเลย คนรูปหล่อ
อี
อ้าวยังน่ารักไอ้ลูก
ดำดง เฮ้ยมึงสองคน
อ้าว พี่ต้น
อีเวน
ยิงตัวเองทำไมล่ะ
ใครยิงกูอะ เอาเหรอ ทำไมของไอ้นุ๊กมันข่าวมีข่าวจั๊วด้วย
เออ
นี่ความโง่ความควายของมันนะมันไม่มีเส้นสุดจริงๆในเติร์นเนี่ย
ทำไมมีข่าวจั๊วฉันไม่เห็นข่าวจั๊วเลย
เอามึงมาขายจ้วเลยนี่กูแขกเหนือมึงแขกใต้
อ๋อ